สวัสดีครับลูกค้า มานะครับคลิปนี้ก็ขอลัดขั้นตอนนะครับไม่แกะกล่องเนาะ ก็จะวัดกำลังส่งกันเลยนะครับสำหรับตัว ที่มาใหม่ตัวนี้นะครับ เพราะว่า เดี๋ยวแกะกล่องเอาเป็นคลิปหน้าแล้วกันเนาะเอาคลิปนี้เอามาวัดกำลังส่งให้ดูก่อน เผื่อถูกใจกัน นะครับ เบื้องต้นก็ต้องใส่ขั้วแปลงก่อนนะเพราะว่าตัวหัว ตรงนี้มันเป็นขั้ว SMA ครับไม่งั้นมันก็ วัดไม่ได้นะครับ ทีนี้ผมบอกเลยว่าหลายๆคนเนี่ยที่หา เครื่องมือถือที่กำลังส่งสูงๆเนี่ย ราคาไม่สูงมากนะครับก็แนะนำเลย เป็น GP 800 มาดูนะครับปึ๊บ เดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งเสียงก่อนนะเพราะว่า ตัวนี้มันเป็นเสียงอ้วหลิงหลิง นะครับ ผมจะปิดเสียงก่อน โอเคมาดูกันไล่ตั้งแต่14144เลยนะ เนี่ย144เลยนะครับ มาดูนะครับตัวนี้144นะ โอ้โห13วัตต์เลยทุกคน145มาช่วงกลางๆ13วัตต์เลยทุกคน อลังการงานสร้างครับมาดูต่อไป145นะ โอ้โห 13.5 เลย โอ้โห มาต่อไปย่าน15นะครับ15 15นะครับนี่ครับ15นะ โอ้โห 14.5 ไปเลย16ครับ16 16นะครับ16นะ ดู โอ้โห12 16นี่ลงมานิดนึงนะ165นะ168 168เนี่ย มา168แถวแถวอาสากู้ภัยมูลนิธินะ นี่ครับ168นะ775เลย โอ้โห13เลย173บ้าง173นะครับ เอาตรงย่านไปเลยเนาะ จะได้ ไม่ต้องถามกันมาอีกอ่ะโอเค173นะครับ173นะ โอ้โห13 14วัตต์เลยอะทุกคนมาทีนี้เดี๋ยว หลายๆท่านบอกว่าไอตัว JK ผม calibrate มาหรือยัง calibrate แล้วนะครับก็ตัวเดิมนั่นแหละนะครับ ทุกตัวแหละนะครับมาถึงผมจับ calibrate ก่อนเลยนะครับมาดูเดี๋ยวผมจะวัดตัวนี้ให้ดู นี่มาตัวนี้ก็มือสองนะทุกคนตัวนี้ก็เตรียมขายเหมือนกันนะ เตรียมขายเหมือนกัน มือสองนะครับมา วัดให้ดูตัวเดียวกันนี่แหละครับตัวเครื่องวัดเดียวกันนี่แหละ เปิดแล้ว ใส่เลย ไปแล้วนะครับ145นะครับ145นะ เห็นไหม นี่ 8.5 ระดับ อันนี้ 8.5 นะ 8.5 เด้งไป9วัตต์นิดเดียว 8.5 แล้วก็16บ้าง โอเค17 17ไม่ต้องขึ้นนะเอา16พอจะเอาวัตต์ตัวอื่นเทียบด้วย โอเคตัวนี้ 8.5 ไป พอนะครับมาตัวนี้10กว่านะอันนี้ตัวเดียวกันเดี๋ยวจะหาว่าเอ๊ะผมมาปรับตัวนี้หรือเปล่ามันได้10นะครับผมมาปรับเครื่องตัวนี้ใส่ตัวนี้หรือเปล่าถึงได้10นี่เห็นไหมตัวนี้ 8.5 ตัวนี้ 8.5 ตัวนี้10 13 14นะครับมาทีนี้โมโตล่าบ้างนะครับ มาโมโตล่าบ้าง ให้ อึ๊บ เอ๊ะได้หรือเปล่า โอโมโตล่านี่ ปึ๊บมา144นะครับตัวนี้นะ GP 2000มาเลย มาดูกัน เช็คกำลังส่ง GP 2000 ให้ดูด้วยอ่ะตัวนี้ก็มือ2เหมือนกันเตรียมขายเหมือนกันนะครับ ปึ๊ก โอ้ 6.5 เห็นไหม เห็นไหมครับนี่13อันนี้8อันนี้ 6.5 168 บ้าง มา168นะครับ168นะ7นะครับ7นะไป1 7 3 8 8 7 5โอเค นี่เลยมาไปต่อนะครับ1 1 7 3 8 8 7 5นะ โอ้โห7วัตต์ มีตัวแรงๆเลยแต่ตัวนี้เป็น10เลย ตัวนี้ โอเคนะตัวนี้ก็มือ2นะเตรียมขายเหมือนกัน มาวัดต่ออีกมาตัวไหนอีก วัดอีกให้แบบให้ลูกค้าเห็นไปเลยว่าเทียบกันจริงๆมันก็10กว่าวัตต์จริงๆเนาะ มาเอาตัวนี้ด้วยตัวนี้ด้วยเครื่องแดงมาเครื่องแดงมา วัดเลย ใส่กันไป ให้มันรู้แล้วรู้รอดไปนะครับ ผมวัดตัวนี้ตัวเดียวเดี๋ยวหาว่าผม ปรับตัวนี้ใส่ นะครับผมก็เลยเอามาวัดให้ดูหลายๆตัวเลย มาตัวนี้ตัวแดงตัวแดงบ้างออกเท่าไหร่ เห็นไหม5เอง เห็นไหม5วัตต์เองนะครับ ล็อกไว้เหรอ อ้าว โอเค อ่ะมาเดี๋ยว โอเค6วัตต์6เมื่อกี้ปรับ low หรือเปล่าไม่รู้นะ เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ เห็นไหม 4.5 นี่นะครับ ไม่ได้ปรับใส่นะครับ ลูกค้า ผมไม่ได้ปรับใส่นะ จริงๆนะครับ เนี่ยเทียบกันเลยเนี่ย วัดเทียบกันเลยถ้าหลาย ๆ เครื่องเลยนะครับ ให้มันแบบเห็นเห็นกันไปเลยช่อง160ปัก เห็นไหมดับ 4.5 นะครับ โมโตตัวนี้ก็ประมาณ 5 วัตต์นะครับ แต่อย่างว่านะครับลูกค้าวัตต์โมโตล่าเวลาสัญญาณมันออกมันโอเคมันเสถียรกว่านะครับ มันโอเคกว่านะครับ มันก็แล้วแต่คนจะคิดนะเนาะบางคนบอกว่าไอ้โมโตล่ามันวัตต์มันออกแค่ 5 วัตต์แต่เวลาส่งออกไปแล้วเนี่ยมันโอเคมันเสถียรกว่าก็มีส่วนนะครับ ก็มีส่วนก็ใช่ ก็ใช่ โอเคนะครับ ลูกค้า นี่วัดให้ดูหมดแล้วนะโอเค วัดให้ดูกันหมดทุกตัวทุกหมดทุกรุ่นเลยไป นี่แหละครับ เลือกดูทีนี้ ไม่รู้ว่าจะเชื่อตัวนี้หรือเปล่านะ10 13 14 วัตต์นะครับ นี่ก็เอามาวัดให้ดูกันให้หมดทุกรุ่นเลย ตัวนี้มีแต่ของขายทั้งนั้นเลยครับเนี่ยมือสองทั้งนั้นเลย ที่จะมาขายนะ ตัวนี้ก็ไม่ใช่มือสองนะ ตัวนี้มือหนึ่ง มือหนึ่งเลยนะครับ GP 8 GP 800นะครับ ก็ถือว่ากำลังส่งก็ถือว่าโอ้โหแบบอลังการเลยนะครับลูกค้าสำหรับท่านใดที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ สวัสดีครับ